หนึ่งนาทีกับกปถ
การขับขี่รถบนท้องถนนมีโอกาสต้องเผชิญกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดตลอดเวลา แต่หากตั้งสติแก้ไขปัญหาให้ถูกทาง อุบัติเหตุก็จะไม่เกิดขึ้น เช่น หากกระจกรถแตกควรชะลอความเร็วของรถ จอดเข้าข้างทางทันที แต่หากต้องขับรถต่อ ต้องทุบกระจกรถเก่าออกให้หมด แล้วโกยเศษแก้วออกมาให้มากที่สุด ไขกระจกข้างขึ้นจนมิด เพื่อป้องกันอาการรถส่ายขณะขับขี่กรณีสุนัขวิ่งตัดหน้าให้รีบชะลอความเร็ว อย่าเบรกกระทันหัน มิฉะนั้นรถอาจเสียหลักพลิกคว่ำ กรณีที่เป็นสัตว์ใหญ่ไม่ควรบีบแตร เพราะจะยิ่งทำให้สัตว์ตกใจ และวิ่งเข้าหารถทำให้เกิดอันตรายได้ ควรค่อยๆขับผ่านไปด้วยความระมัดระวัง กรณียางระเบิดต้องจับพวงมาลัยให้มั่นคง พยายามบังคับรถเข้าข้างทาง โดยใช้เกียร์ต่ำเพื่อชะลอความเร็ว อย่าเบรกกระทันหัน เพราะจะทำให้รถพลิกคว่ำค่ะ
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคม